แซ่บปะ สวัสดีครับ ผมอาหลง Chanel นะครับ ห่างหายกันไปนานเนาะครับผม บ่ได้ถ่ายคลิปเป็นเดือน มื้อนี้กะสิพามากินเมนูอันหยังวะ ทอดเห็ดเข็มครับผม กล้องโฟกัสอยู่บ่นี่ ทอดเห็ดเข็มเนี่ย ฮ้อนๆ เลย จะหาทอดกินเนี่ย กินกับน้ำจิ้มครับผม กับอันบรรยากาศข้างหลัง อันทุ่งไร่ทุ่งนาผมเนาะครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผม มาครับ บ่ต้องว่าหยังหลาย กินเลยครับผม กรอบแล้ววะ แซ่บปะ แซ่บอยู่แล้วนะ ผมเห็น อยากกินกับข้าวอ่ะ ไปเอาข้าวแป๊บนึง นี่ครับผมข้าว ตั้งไว้ไสวะ ตั้งไว้ใต้ โอ้ย แดด กินแข่งแดดเลยล่ะ มาเนี่ย จ้ำน้ำจิ้ม มากินแข่งแดด เพราะปกติเป็นลูกชาวนาแล้วนะ ตากแดด กินตากแดดครับมื้อนี้ มาเด้อครับผม สุดยอดเลยครับผม มาแต่เอาอันคันฮ่มมากางนะ มันแดดโพด โอ้ย เพื่อสิได้กินมันยากแท้เนาะ ยืดเป็นชีสเลย ลม ลม ลมพัด ลม บัดตอนเอาคันฮ่มมากางผัด ฮ่มบาดนี้ อมเบิดบาดนี้ ต้องเบิดเนาะ สะลึงไงวะ แซ่บแท้วะ ปลาเห็ดเนี่ย ใครอยากให้ผมกินอันวิชาครับ คอมเมนต์บอกนะครับผม กำลังสิเริ่มมาเฮ็ดอีกเนาะ ยูทูบนะ มันมีแต่แบบ ตอนจังบ่ได้ลงคลิป มันมีแต่งานนะครับ ใช่ แต่เฮ็ดงาน งานแบบจดนั้นจดนี้ จดวิชานั้นวิชานี้ งานหลาย เอา เดี๋ยว สุดยอดจริงๆ กรอบ บ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับ ตอนอันทอดนะ โอ้ย ซุมเจ้าก็บ่อยากเบิ่งดอก ซุมเจ้าอยากเบิ่งข้อยกินเนาะ ติบข้าวแต่ไว้ใต้ล่ะ ติบข้าวบ่อยากโชว์นะ กินก็กินแบบ อยู่ไฮ่อยู่นานะครับ ถ้าบ่นาผมข้างหลังเนี่ย ลมเย็นสบาย แต่บางเทื่อก็บ่เห็นกะแดดอีกแล้วเนี่ย ลมพัด ลมพัด ฟังเสียงยังกรอบอยู่ แดดอีกละ ลองกินแบบบ่จิ้มเบิ่ง ใส่น้ำตาลนะครับ มันก็ออกแบบหวานๆ จักหน่อย แดดอีกละ สักคันโฮม มันอาจสิมืดๆ เนาะ สักคันโฮม กล้องบ่อยากเห็นนะ เพราะมันเป็นแดดเด้ แล้วผัดมาเอาคันโฮมมาบัง มันเลยแบบแสงไปโฟกัสข้างหลังอ่ะ อันนี้ก็เลยออกมืดๆ ถ้ามืดก็ขออภัยนำเด้อครับผม ไปหาลองเฮ็ดเบิ่งครับผม เอาเห็ดเข็มมาทอดนะ แซ่บเลยครับ น้ำจิ้มสิเบิดละ <laughs> คำใหญ่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ใครที่ยังบ่ได้กดติดตามก็กดให้แน่ กำลังใจทำคลิป อิ่มแต่ว่า หวานมันนะครับ มือเมือก คำนี้เพื่อ FC ทุกท่านครับ เต็มปากเต็มคำขนาด โอ้ย เบิดอยู่บ่เนาะหลายแต่ ครับผม คำสุดท้ายนะครับ อิ่ม บ่แม่นบ่แซ่บเด้ อิ่ม คำสุดท้าย ครับผม อันเมื่อกี้นี่กะ ผมกะบ่จบคลิปอีสังแล้วเนาะ ไลฟ์ไปผู้เดียวอยู่ ผัดอันของมันฮ้อนแฮงแล้วมันตากแดดนะ <laughs> ตากแดดแล้วฮ้อนแฮงแล้วมันหยุดเอง <laughs> ผมผัดไลฟ์ไปผู้เดียวอยู่ อันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้นะครับผม กะใกล้สิฮอด 1,000 ซับละ กะอย่าลืมกด อันพาเดียวกดให้แน่ครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไปเลยเด้อ
Perfect.